สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
SBAC Freshy New Normal Special Excellent
S-Back Freshy New Normal Special Excellent รายการที่จะมาถ่ายทอดความรู้สึกนะฮะของผู้เข้าร่วมการประกวด SBAC Freshy Boy and Girl 2020 และก็เซฟ SBAC Happiness ครับ
และเราจะไปเจาะลึกถึงเบื้องลึกเบื้องหลังของผู้เข้าร่วมประกวดของเราแต่ละคนนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะได้ทำความรู้จักกับพวกเขา และเราจะเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตลอดทั้งเดือนกรกฎาคม
ใช่ฮะนี่ถือเป็นอีกก้าวหนึ่งนะฮะของการประกวดเพราะว่าเราเพิ่งจบการออดิชั่นไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับเราก็เลยอยากจะถ่ายทอดความรู้สึกและก็เรื่องราวของผู้เข้าร่วมการประกวดครับผม
ใช่ ใช่แล้วค่ะ และวันนี้นะคะได้ข่าวว่าโอ้โห เป็นคนที่พวกเราแอบเชียร์ด้วย นั่นก็คือน้องเอิร์ธนั่นเองค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าน้องเนี่ยมีบุคลิกที่แบบน่าสนใจมากเพราะฉะนั้น
ที่มีผลงานเยอะมาก ใช่แล้ว
อยากดูเรื่องราวของน้องแหละ
งั้นเราไปพบกันเลยกับน้องเอิร์ธค่ะ
ดูเลยครับ
สวัสดีครับ ผมนายจารุพัฒน์เสรีนิวัฒน์นะครับ ชื่อเล่นชื่อเอิร์ธครับ อายุ 17 ปีแล้วนะครับ เมื่อก่อนก็เรียนอยู่เชียงรายนะครับ พอดีได้ทุนมาเรียนที่กรุงเทพ
วันนี้มีอะไรมาแสดงครับ
ก็เป็นการแสดงเต้นครับ มีเพลงจีนครับ แล้วก็เพลงสากลแต่ชื่อเพลงผมก็จำไม่ได้เหมือนกันครับ ประมาณป.3 แล้วอะครับ พอดีผมมีความสนใจด้านนี้ แล้วก็วันนั้นเป็นวันเด็กมั้งครับครูเขาเอาผมดึงไปประกวดแล้วไปเต้น ผมก็ชอบ แล้วผมก็มาเริ่มเรียนม.1 ม.2 2 ปีครึ่งครับ ก็มีพื้นฐานมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีใครเป็นไอดอลไหม
เป็นประเทศไทยก็พี่มาริโอครับ
ทำไมถึงเลือกมาเรียนเอแบคครับ
มันตอบโจทย์ผมนิดนึง เพราะว่าผมเลือกสาขา Marketing ใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้ผมอยู่ยุวทัศน์ครับผมคิดว่าการที่ผมมาเรียน Marketing เนี่ย มันจะเป็นการพัฒนาการพูดของตัวเองด้วยอะครับ
แล้วรู้สึกเหงาไหมคะที่ว่าต้องจากเชียงใหม่มา
ก็นิดนึงครับ แต่ว่าผมก็ยังมีเพื่อนอยู่ครับ พยายามหาเพื่อนให้ได้เยอะๆ
ประกวดเฟชชี่มาก่อนไหม
ก็เคยได้ยินมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็เพิ่งมาลองของจริงก็วันนี้แหละครับ ตื่นเต้นครับ แต่ว่าการที่เป็นประกวดนี้ผมก็ผ่านมาประมาณหนึ่งแล้วครับ ออดิชั่นหลายค่ายเลยครับ แต่ว่าก็ไม่ผ่านครับ ผมก็จะมาลองกับเพชชี่ของ SBAC สะพานใหม่เนี่ยครับ
เคยประกวดเวทีอะไรมาบ้างนะครับ
ก็มี To Be Number One ครับ เต้น Cover Dance ครับ แล้วก็ได้ชนะระดับภาคแล้วก็ระดับจังหวัดครับผมที่1ครับ
มั่นใจมากแค่ไหน
ประมาณ 99.9% ครับ
ยอดเลยคิดว่าเราจะผ่านเข้ารอบไหม
<laughs> ต้องผ่านแล้วครับณจุดนี้ครับ
คุณพ่อคุณแม่รู้ไหมคะว่ามาประกวดเฟชชี่อะไร
เขารู้ครับ
เขาให้กำลังใจไงบ้างคะ
ประมาณแบบก็สู้ๆนะ แม่ก็ให้กำลังใจได้แค่นี้ เต็มที่กับการประกวดให้มากๆนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
วันนี้มีใครมากับน้องไหมคะ
ผมมาเองครับผม
เรารู้สึกกดดันตัวเองไหมคะ
ก็นิดนึงครับ ก็ต้องสู้อะครับ เพราะว่าผมมา มันต้องสุดอะครับ เห็นคนอื่นมาผมก็ใจหวั่นๆนิดนึงอะครับ ก็ต้องสู้ครับ
เราให้กำลังใจตัวเองไงคะหรือปลอบใจตัวเองยังไง
ก็มีนั่งร้องไห้บ้างแต่ว่าพอร้องไห้เสร็จใช่ไหมครับผมก็จะบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยต้องสู้นะเว้ยมันเป็นโอกาสของเราเป็นโอกาสที่มันหาได้ยากอะครับมันเป็นประสบการณ์เวลาผมเศร้าหรือว่าเสียใจหรือท้อผมก็จะบอกกับตัวเองว่าให้สู้ครับก็จะได้ก็ฝากติดตามผมตัวนะครับผมบัดเดี๋ยวนี้ผมมีโปรเจกต์แสดงหนังสั้นเป็นหนังวายครับอย่าลืมติดตามผมตัวจารุพัฒน์เอิร์ธนะครับเบอร์17ช่วยเจียวผมด้วยนะครับบ๊ายบายขอบคุณครับ
โอ้โห น้องเอิร์ธนะฮะแหมเป็นคนที่แบบมีผลงานมามากมายจริงๆนะฮะ แล้วก็ดูมีความมั่น่ใจมาก
ใช
มั่นใจแบบ อันนี้คือแบบมั่นใจมากจริงๆใช่
มั่นใจแล้วก็มีบุคลิกภาพที่ดีเนาะ
เราก็เต้นเก่งด้วยนะในคลิป ใช่ แล้วก็มีเรื่องราวเบื้องหลังนะฮะ ถึงแบบน้องก็เป็นแบบว่าบุคคลที่แบบว่ามีความพยายาม ใช่
กว่าจะมาเป็นถึงขนาดนี้กว่าจะกล้าอย่างงู้นอย่างนี้ก็ตามที่เราได้เห็นกันนะคะ
ใช่
ก็น้องๆทุกคนเนี่ยเก่งมากเลย แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะ ที่เข้าร่วมประกวดด้วยค่ะ เราก็จะเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เราจะไปเจอกับใครนั้นรอติดตามกันเลยค่ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย